สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ พาอาจารย์แหม่มมาแบ่งนกอาจารย์เพิ่มครับ วันนี้มาเยี่ยมยามทั้งสายสีสายหา
บ่แม่นแม่งดอกมาก้น
มาปนมาทันอาจารย์แหม่มมา ไม่รถผมมาทีแล้วนี่ไหม
เออคันคันเหลืองเจ้าเพิ่งมาฮอดพี่แม่ โอ้ยเจ้านี่รักมาบ่บอกผมก็
เออ ยังว่าเหยียบมันนอกวัดนี่ไทยมันเคียงเหลืออยู่มันแปลกเปียกเดียวนี่แหละ แห้งแค่ละ ลองดี มือครับ
ไหนดงแล้ว
ของอาจารย์เพิ่มครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้ เห็นแต่อยู่ใน เห็นแต่อยู่ใน ยูทูบครับมื้อนี้
เอา วัดนั่นจักปืนอยู่
มาเยี่ยมของอาจารย์เพิ่มครับ
นี่เล็บเกี้ยวเล็บเกี้ยวเล็บเกี้ยวทั้งตัวเลยดิ
นี่เล็บเกี่ยวของแท้
บ่ว่าแต่เล็บปากไปยังแก้ว
เอามาเห็นมือปืนแล้วมันบ่ทันได้จักมันปืนอยู่
เห็นปะ
อืมนั่นน่ะคิดดีจริง
ลูกเป็นลูกนกกำลังขึ้นปะ
แม่นครับ
โอ้ กงหลวงมองหันนี่คลิปเอจันบอยมันขึ้นเต็มมามันนี่เลยช่องโตเลย เอาไปส่งเขาบ่ครับอาจารย์
มันมาเอาไปตัว
โอ้
ตัวเด่นเนาะอ้างตลอดนี่ ตัวเด่นเนาะอ้างตลอดนี่
พี่อังตลอดใช่ไหมพี่
อยู่หลังบ้าน
สนใจได้อ้างอย่างเดียว
อ่างกับโอ่งงานเดียว
เอออ้างเท่าจนเลย
เอาเขาตัวเมียอยู่
โอ้ครับ โอ้จับคู่ป่ะครับ
อ่า
ต้องบินตัวนี้ ต้องบินตัวนี้
อืม
เออนกเรา
ตัวพี่พี่สาย
ฝรั่งเด้เราเฮ็ดสาร
สายเดียวกันก็ของเออของเซนเม็ดป่ะ
ข้าผม
สายเดียว
นี่แหละตัวหนึ่ง
เอ้าอันนี้กงว่างตัวนี้
คนมาเอาเมื่อวานเนี่ย
แม่นป่ะ
สองตัว
อันนี้เป็นตัวพีบ่หรือเป็นตัวน้อง
ตัวพี่มันตัวนี้
ตัวพี
สองตัวนี้คนมาเอาไปเมื่อวานนี่
อ่าง
มีธรรมดา
บอก
ธรรมดา
ผูขานี่มักแต่ที่เบิ้ง
เห็นเห็นผูขาบ่ได้ตัวนี้
ที่ผูขาว่าอะไรเนี่ยผม
อันนั้นโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป บัตรเอแม่นเมื่อบ้านเดี๋ยวต้องใช้ลืมเอาอ่างไปนำบ่อาจารย์
บ่มันอยู่ของอ่างน่ะ
เอออ่าง
อ่างของของกิ๊ก
ฉีดยาก่อนฉีดยาก่อน
มันจะอ้างส่วนหลายคำอยู่ เนี่ยตัวน้องอ้าง
น้องอ่างกันบ่ อันนี้ก็
โอ้ตัวนี้บ่ครับไอ้ว่าน้องบักอ่างเลย
อ่าเนี่ยน้องอ้าง
ขางขาวซ้ำ
แต่มันทรงบ่ใหญ่คืออ้ายมัน เนี่ยตัวหนึ่งมอง
นี่ครับพี่น้อง อ่างของ น้องซ้ายของเซียนเม็ด
ผมเอาไปเสี่ยงไว้เหลืออยู่สองตัว ให้หมู่เห็นบ่ได้หมู่ย่านเอาเวิร์ด
เห็นไหม
ตัวนี้เห็นเห็นอ่างอยู่สามสี่คำ
โอ้
บางคนยอมคนเนี่ยจักเทียอยู่
นกนกขวบเลยมั้ยครับ
ขวบกลัวแล้วครับ
โอ้มีแต่เด็ดๆเลยของอาจารย์เพิ่มมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอกาสหน้าสิมาหักขาหักขา
นี่นี่สี่เดือนเกือบห้าเดือน
อันนี้ก็อังคือกัน
นี่ก็อ่าง
บางลงหลายเนาะอาจารย์
บางหลายเติบอยู่
แต่เบิ่งในคลิปมันน่ะป๊าดแม่
ผมไอ ไปไว้เฮี้ยนลูกน้องเนี่ย
โอ้
ไปไว้คอกแพะ
ไปเสีย
หนึ่งสองสามสี่
ไปไว้คอกแพะน้ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อย่านับเถอะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอ้นับบ่หมดดอกพี่น้อง วางห้าสิบอยู่บ่อยู่ดอกพี่น้อง ครับ
นี่นะ เป็น
อะ พี่น้อง
เฮ็ดพอได้ใช้
เอ็ดพอได้ใส่นี่แหละ
ได้แล้ว อาจารย์แหม่มได้แล้วเอาตัวนี้แหละอาจารย์ว่า
ผมไม่จะซื้ออย่างเดียวเลย
พี่ซ้ายของ
โอ้ผมเฮ็ดเองหมด
เซียนเม็ดครับ
ที่แรกก็ซื้ออยู่
ฝากถึงเส้นเม
เจ้าอัง
ขึ้นไปขึ้นมา
ตีพวกใหม่
ฝากถึงเซียนเม็ดได้ด้วยครับคลิปเนี้ยสี่สิบหกไม้บ่เดี๋ยวอาจารย์แหม่มนี่จัดจะหกสิบสี่ไม้
โอ้ยหัดเฮ็ดเองกันนะ
เออเม็ด
เลยนะ
เอาแปดสิบแปดเลย
เม็ด เม็ดมันเจอแท้เม็ด
เออ มาเลยไปเซียนเม็ดถ่ายอยู่บ่เนี่ยฟ้าวกลับมาเลยจังไดก็สิได้เอิ้นใส่หม้อหนึ่งดอกสิลงมาเอาทุ่มเด้อจะไปอยู่โดนเลยขอนแก่นนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิบ่มีอ่าง
เออ เออ มวยอ้างตอนนี้บ่ได้ยินไปว่าไปอยู่ขอนแก่นคู่หั่นบ่มีอ้างจักคำเด้ แสดงว่าลืมอยู่ห้องวะ
แม่น
เออ
ไป ดูไป ไปเร็ว
ไป
เฮ้ยไปเลย
ไปมันก็ยาปากก็ยาปากอะไรไปยืนเก่าอีกกลางอยู่ข้างรถที่คนใจไฟเลย
บองไปพื้นผาทั้งเนี่ย พื้นนะครับ
ได้ยินพ่อบอกว่าไปยืนเก่าอีกกลางอย่างเดียวแล้วลูก
เออ ไปไปไปมาเนี่ยไปเป็นเด็กปทุมมาเนี่ย
ไปอยู่ปทุมไป ไปไป ไปลูกไป ไปทางนู้นแหม
บ่ค่อยได้บ่ายมัน
ไป
อ่าเขา
เออ ไป
อ่า
มันสิมีโยนเร็วอยู่หลายดาบอยู่ห้างเพีย
พร้อมเจอเด้อเสียนเม็ดพร้อมเจอเด้ออาจารย์แหม่มว่าพร้อมเจอ
อืมแข่งกันเลย
เออพร้อมมื้อใดกันลงมา
เออดวน
มันสิโยนเร็วอยู่ประมาณสี่หาคำ
เออ บ่มีค่ารถก็เดี๋ยวสิส่งมาให้ค่ารถน่ะ
อืม
เออ
ไปเด้อตัวอ้ายมันน่ะเม็ดเอ้ย
อ้ายบ่นี่ไม่วันน้อง
ไอ้ ไอ้ตัวนี้ไอ้
อ้ายมัน
ไอ้ชุดไอ้
ชุดหัวขอกในชุดนี้ผมเอาไปเสี่ยงไว้
เท่าไหร่ล่ะจะเป็นอะไรพอสองจักปี นก
ปีเกือบสองปีแล้วล่ะ
ปีโอ้เรียนได้อีกโดน
มันเรียนอายุเรียนได้
เรียนได้อีกโดนเรียนได้
ลืมข้าวคนละ
โอ้ย
ตั้งอยากว่าอยู่นกเปลี่ยน
เป็น
ตัวนี้มันตัวนี้มันอยากเป็นหัวปากหนักจังหน่อยผมเลยความอยากแนะนำ
นกเอาแต่นกแก้ไปไหน อันนี้น้องซ้ายครับน้องซ้ายของเส้นเม็ดไปอีก
แต่ตัวนี้คือกันคล้ายๆกันเลยเนาะ
มันมันน้ำขึ้นหรือจังไหนวะนี่
นี่คล้ายๆประตูก็ดีจะไม่เอาไป
เออตัวนี้ แมน ตัวนี้คล้ายกันเลย ลักษณะ ตัวนี้น้องซ้ายของตัวของเส้นเม็ด
ตัวนี้ว่าได้ทาแป้งก่อนออกมาไว้ทาแป้งตัวนั้นมันทาแป้งเลย
นี่ครับตัวนี้ ตัวตัวนี้พอแม่ท้าให้ตัวมูนี่ว่าได้ท้า
ช่วงนั้น
โอ้นมนมมันเลอะไงเวลาดูดนม
อยู่อยู่ในปีกก็มี
เออ
อืม
เขาขอว่าสายมงคลอะผมบ่สนใจดอกผมสายต่อ
เฮ้ยมกอันนั้นมกซับ
หมกซับเนาะ
สายลากกันเลยนี่นะ
ขอให้เก่งขอให้หมัน
เอ้าสิพาไปทางไหนก็ว่ามื้อนี้
จักเขาสิไปจังไดว่าจังไดท่านได้เว้ากันดีอยู่
ไปยังไงเนาะครับมื้อนี้เฮ้ยเจ้าทินนะ
ไม่มงคลบ่นี่
แม่นครับ ไม่ยุ่ง ผมเป็นมิแต่ไม่ยุ่งมันนะ สามอันสี่อัน
ไปนั่งปลาใดอยู่แต่ยุ่งกัน
ปลายุ่งคือกัน
เออเขาท่าดีว่ะ
สามตรงเลยเห็นอันหนึ่งกระหังนี่อันหนึ่งที่แรกว่าจะเอากระหังมาแต่กระหังนี่ให้อาจารย์ตุ้นเฮ็ดให้ แต่เอามาให้เพิ่นอันไหน
ผมมีอันเดียว
อีกสองมือกับใครเดี๋ยวนี้บ่มือกับสองมือเลยนะเอื้อนลงเหรอ
มามา
มานะ นี่ซื้อคนแบบนี้
เนี่ย ซื้อเขาก็เลยเพาะใส่เพาะ
เสียดายบักอ้างเด้บอกโอ้โทรมาสายบดมื้อนั้นก็เลยว่าสิเห็นอ้างมื้อนั้นเห็นอาจารย์บ่อย
ตั้งตั้งซับกันตัวนี้
ว่าสิมาเอาที่โซนก็เลย
อันโตมาบอกผมไว้ใครแล้วผมเอาไว้ให้
โทรอยู่มื้อนั้นซ่าผมมาซ่าว่าไปแล้วท่าน
อืม
คารองกันครับ
คันมาเร็วกว่านี้ได้ทุกมันเก่งกว่านี้ไป
เอาตรงที่เหลือ
ตั้งใจกับ
อืมช่วงนั้นผมบอกเลยว่าเก่งเลย
เราแบบริวแล้วตั้งใจมาก
อาจารย์แมวล้มมักขายเร็ว
โอ้ ครับผม
นี่ครับผมมอบคารองครับผม
งามเอออาจารย์ ไปเด้อค่าดองมัน
นี่ คารองครับคารอง
มอบหมายทีมงานสายของแล้วครับผม
ผมไปอยู่สายคล้องไปเลยเปลี่ยนจากนครปฐมไปอยู่สายคล้องนะครับ
ซื้อมาตั้งกันเลย
เออ รอ
ปทุมปทุมกับ
เออ
นครปฐม
รอชมผลงานได้เลยครับไปอยู่น้ำอาจารย์แหม่ม
อืม
จักสิเก่งบ่เก่ง
เพียงแท้ๆ
เก่งบ่เก่งก็แย่อย่างเดียวละ
อืมมาไปอยู่สายคล้องยังได้กัน
ไม่เกิดว่าเป็นนกตัวมันบ่ขันก็ต้องขัน
<laughs>
มันบ่ได้ดอกเกือกอะ
ถ้ามีเวลาเห็นมาฝากให้เด้อ
ครับครับครับ
มาแหลกนกตัวน้ำผมก็ได้
เดี๋ยวผมกำลังเฮ็ดอยู่อันหนึ่งได้รถได้รถพ่วงไล่ให้บ่
มาแล้วครับ มื้อนี้มาเยี่ยม จักตอนนี้อาจารย์เพิ่มพาอยู่ไสบ่พี่น้อง จักอยู่พื้นที่ใดบุนครปฐม
นครไสสี
นครชัยศรี นี่อาจารย์เราจัดมาตัวหนึ่งแล้วรุ่นกันอยู่บักโดน
ได้รถได้รถพ่วงหมดแล้วเนาะ
นกกะเขาสิบ นกกะเขาสิบล้อกะเขาอืม
อืม
สิบล้อไล่ให้
อืมสิบล้ออะไรให้ ลูกนกมา นกไทยคน ลูกนกลูกนก
หลง
มันแหละครับ หนึ่งหนึ่งสองสาม จักตัวมันหาตัวหกตัว ฝ่าประธานผม นี่พระอาจารย์แหม่มมาเทศนก
อันนะจริงแล้วจริงแล้วอาจารย์จริงแล้ว
โอ้
คุยกับเมีย
เดี๋ยวอาจารย์รู้เรื่องไป
เออ
คุยกับเมียลงโตเลยดิ
นั่นเจ้าบ่มานี่ขอดีไปหาเขาเด้เขาเออเออ เขาบอกเขาล้มดีเด้อว่าเด้อาจารย์แหม่ม เออ
ลืมเล่าคนเรา
เออขอดีไปยุ่มเล่าเด้เฒ่าเจ้าบ่เป็นเด้
เจ้าอย่าลีลาคอยได้
อืม
นอนเล่นไหนไหมบ่หมอนี่ ว่าเดือนละเที่ยผมบอกว่าบ่ายผมก็ เข้าไป
นะครับวันนี้อาจารย์เพิ่มวันนี้
อยู่ปะเนี่ยจังซั่นแหละ
มาเยี่ยมยามครับต้มเป็ดครับต้มเป็ดครับพี่น้อง ต้มเป็ดต้มเป็ดต้มเป็ดนี่ใส่หม้อเด้อ
โอ้ก็ใส่ถ้วยแล้วเนาะ
เด้เมื่ออาจารย์ทุนแล้วใส่กระทะเด้ เออใส่ผมใส่กระทะเด้
โอ้ใส่ที่วุ้นใส่กระทะ
เออ เออใส่กระทะดิ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ย่าใส่กระทะบ่
แม่นต้องใส่กระทะ ต้องขอบใจทั้งอาจารย์เพิ่มครับวันนี้กันครั้งแรกครับที่เคยมาเล่นมายาม
เอา
ทั้งพุทธมณฑลมื้อนี้
พอพอพอเดียวกันก็ต้องมาเยี่ยมกัน
เออหันอาจารย์แม่หมอสวนมื้อนี้ก็จักยามไหนวู จักบ่ได้พอกันง่ายดอกเส้นนี้ก็
นอนไม่ได้ดีกว่า
กลับไปอยู่พุ่น
มารอบ มารอบหนึ่งมีรอบสอง
เออต้องมวยต้องมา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 
มาสองมีรอบสามอีกเลย ไม่ไว้เลยมานอนคืนต่อเลยนี่
เออ มาพี่น้องต้มเป็ด
ลาบ
ทั้งต้มทั้งลาบ
เคยกินบ่จานแบบนี้
เคยเคยโอ้ยกินนี่
โอ้รีวิวให้เลย
กับใบบักมีนี่กับใบบักมีเนี่ย
อ่า
สุดยอด ผมไม่เคยเห็นเมิน ไม่เคยกินในที่แรกสมัยอยู่
ไม่มีทอด
มห้ามหก
เด้อ
ใบบักมีเนี่ยโอ้ยก็ใบบักกูเนี่ยมมันกินเป็ดลาเป็ดจะบ่กินดอกนางกินก็ใบนี่เล่นนะมันมันเนาะ
เก็บมันก่อน
ผักว่ะ
กรอบ
อืม
เนี่ย
พี่น้องลาบเป็ด ลาบเป็ดต้มเป็ดเป็ดแกบ คัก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 
อะไรอ่ะ
ทอด ใบ
อย่างงอแงลูก
ขนุน
อย่านอน
เป็นบ่
มังมี่
ขนุนบ่อาจารย์แหม่ม
มักมี่
แม่นบ่
แมน
มันใบบักฮวงหิมพานต์บ่ เฮ้ย
ใบกระท่อมมั้ง
โอ้ยมันใบบักฮวงหิมพานต์เด้อาจารย์แหม่มมันว่า
มันจะนอนแล้วมันงอแงเอามา มานอนกับพ่อมา นอนกับพ่อลูกมาเออนอนกับป๊าป๊านอนกับป๊าป๊า
ทางนี้เขาใส่เขาติดติดอยู่แถวนี้หน่อยนึงเขาออกบางท้องก็บ่ติดดอก
ทีมงาน สายนกเขาให้มัน ฮอดกันเบิด
อันฮอดกันเมื่อแล้วอันอันเป็นเปิดอันเปิดโลกกว้างอันบ่บ่ยากเลยเถอะ
มีอยู่ในวงแคบแค่นั้นแหละ
เนี่ย อันอันลงแคบนี่คือมุงแคบอย่างเดียวเถอะอันวงกว้างก็มันก็กว้างแหละไป
มันก็มีหมูพวกไปหลาย
โอ้
แต่ผมแก่ก็เรียนแต่ยุคตัวน้อยองของนั่นแล้ว
แม่น
เนาะ จะกินได้ไหม
ได้ไปใส่
เอิ้นเอาขวัญนกนำเด้อไปอยู่บางบัวทองเอ้ยไปอยู่
อาจารย์ครับครับครับ
ไปอาจารย์เพิ่มมาไปแล้วไปครับขอบคุณอะไรครับ ขอบคุณอะไรขอบคุณอะไร
ครับผม
สำหรับแนวอยู่แนวกินครับผมสำหรับอย่างนี้ครับผมว่างๆกันไปทางคุณก็ได้
เดี๋ยวที่แวะมาเลยดีอยู่ครับ
อ่า
แม่เฮ็ดพะเนียดแล้วกูละ
อ่าไอ้คนนี้เลี้ยวมาหาผมโดด
แต่จากว่าตัวแห้งกูเลยผมเพื่อเงินยากทำงานเนาะ
โอ้ย บ่มีนก พี่น้องคลิปนี้กัน ขอจบคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์เพิ่มครับผมเลี้ยงลาบเป็ดเลี้ยงน้ำย่างดีครับ นี่ก็สิไปพาประทานลงนะพี่น้องคุณ ขึ้นด้วยคุณขึ้นไว้ เอาขอจบคลิปไปเพียงนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับผม